ในโลกที่ AI กำลังเปลี่ยนทุกอย่าง หุ้นเพียงไม่กี่ตัวกลับกลายเป็นยักษ์ใหญ่ที่ครอบงำทั้งตลาดโลก วันนี้ตลาดหุ้นสหรัฐโดยเฉพาะ NASDAQ ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจโดยรวมอีกต่อไป แต่ขับเคลื่อนด้วยหุ้นเทคโนโลยีไม่กี่ตัวที่กำหนดชะตาตลาดทั้งใบ คำถามคือ นี่คืออนาคตแห่งนวัตกรรม หรือฟองสบู่ที่กำลังจะระเบิดหรือไม่ jimmy tampaidoo วันนี้จะพาคุณไปท่องตลาดหุ้นโลกถูกครอบงำโดยหุ้นยักษ์ 10 ตัว ในมุมมองของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร เรื่องราวจะเป็นแบบไหนไปฟังกันได้เลยค่ะ ในช่วง 2-3 ปีมานี้ ตลาดหุ้นอเมริกาโดยเฉพาะ NASDAQ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงกว่าตลาดหุ้นอื่นๆอย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งที่โดดเด่นและเห็นได้ชัดกว่าก็คือ หุ้นเทคโนโลยี โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับ AI ที่เป็นผู้นำและมีขนาดใหญ่จำนวนกว่า 7-10 ตัว ที่นักลงทุนเรียกว่าหุ้น 7 นางฟ้า มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงกว่าดัชนีและหุ้นอื่นๆมาก การปรับตัวขึ้นต่อเนื่องยาวนาน โดยที่มีช่วงปรับตัวลงน้อยกว่ามากนั้น ทำให้หุ้นดังกล่าวมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเทียบกับหุ้นอื่นๆ จนถึงนาทีนี้เราคงต้องเรียกว่าเป็นหุ้นยักษ์ที่มีมูลค่าตลาดของหุ้นสูงมาก หุ้นตัวใหญ่ที่สุดก็คือ NVIDIA มีมูลค่าถึงกว่า 5 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ หรือเท่ากับ 162.5 ล้านล้านบาท หรือประมาณ 10 เท่าของ Market Cap ของมูลค่าหุ้นทั้งหมด 700-800 ตัวของตลาดหุ้นไทย และถ้าเปรียบบริษัทเหมือนกับประเทศประเทศหนึ่งในโลกที่ผลิตสินค้าและบริการให้กับโลก หุ้น NVIDIA ก็ใหญ่ขนาดที่เรียกว่าใหญ่กว่าทุกประเทศในโลกยกเว้นสหรัฐและจีน ในแง่ของ GDP พูดง่ายๆ Market Cap ของ NVIDIA ใหญ่กว่า GDP ของประเทศเยอรมนีที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลกที่ประมาณ 5 ล้านล้านเหรียญสหรัฐเช่นเดียวกัน หุ้นยักษ์ที่เป็นหุ้นใหญ่ที่สุด 10 ตัวในดัชนี S&P 500 ที่ส่วนใหญ่เป็นหุ้นเทคทางด้าน AI กลุ่ม 7 นางฟ้า ซึ่งประกอบไปด้วยหุ้น NVIDIA หุ้น Apple Microsoft Google Amazon Broadcom Meta Tesla Berkshire และ JP Morgan มี Market Cap รวมกันประมาณ 25.7 ล้านล้านเหรียญ นับที่วันสิ้นสุดเดือนตุลาคม 2525 เมื่อเทียบกับมูลค่าตลาดของหุ้นในดัชนี S&P ที่ 61 ล้านล้านเหรียญ ก็เท่ากับว่าหุ้นใหญ่ที่สุด 10 ตัวรวมกัน มีมูลค่าเท่ากับ 42.2% ของหุ้นทั้งตลาด และหุ้น NVIDIA ที่เป็นตัวใหญ่ที่สุดเพียงตัวเดียว มีมูลค่าประมาณ 8.2% ในดัชนี S&P 500 พูดอย่างหยาบๆก็คือหุ้นตัวใหญ่ที่สุดในตลาด 10 ตัวนั้นได้โดมิเนตหรือครอบงำตลาด S&P 500 ซึ่งเป็นตัวแทนประเทศสหรัฐอเมริกาไปแล้ว คือหุ้นอเมริกาจะขึ้นหรือลงก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มหุ้น 10 ตัวนี้เป็นหลัก ตลาดหุ้นจะบูมหนักหรือว่าเกิดวิกฤตในอนาคตก็ขึ้นอยู่กับ 7 นางฟ้านี่แหละ และประเทศสหรัฐจะแพ้หรือชนะจีนในการต่อสู้แข่งขัน ก็ขึ้นอยู่กับผลงานของหุ้นกลุ่มนี้เช่นเดียวกัน นักลงทุนและผู้เชี่ยวชาญต่างก็เชื่อกันว่าอนาคตของสหรัฐก็คือการเติบโตของสินค้าบริการที่นำโดย AI ที่แทบจะกินรวบ กิจกรรมทางเศรษฐกิจเกือบทั้งหมด เพราะถ้ามองจากสัดส่วนของ Market Cap ที่สูงถึง 42.2% นั้น ก็อาจจะแปลว่า ในอนาคตก็จะใช้หรือทำอะไรเกี่ยวกับ AI มากมายในชีวิตประจำวัน รายจ่ายต่างๆที่จ่ายไปก็อาจจะจ่ายให้กับ AI เกือบครึ่งหนึ่งของรายจ่ายทั้งหมด โลกกำลังเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แต่หลายคนก็อาจจะคิดว่าจริงหรือเปล่า จำนวนไม่น้อยก็อาจจะคิดว่าคิดเวอร์กันไปเอง โลกยังไปไม่ถึงจุดนั้นหรอก จริงอยู่ AI นั้นมีความสำคัญสุดยอด การปฏิวัติ AI กำลังเกิดขึ้นจริง แต่มันคงต้องใช้เวลาอีกนานมากกว่าที่มันจะทำงานแทนคน มากเสียจนคนเริ่มไร้ความหมาย และตกงานกันไปหมด สิ่งที่เกิดขึ้นจริงตอนนี้กับหุ้นก็คือ การเก็งกำไรอย่างบ้าคลั่งที่ดันให้ราคาหุ้นขึ้นไปแบบหลุดโลก และไม่ช้าหุ้นก็อาจจะปรับตัวลงอย่างแรงจนอาจจะเกิดหายนะได้ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรดูเหมือนคนจะคิดกันว่าตลาดหุ้นอเมริกากำลังกระจุกตัวมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ อานิสงส์จากการที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยี AI ขนาดใหญ่กำลังเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จนแทบจะกลืนกินธุรกิจรุ่นเก่าที่แทบจะไม่โตอีกต่อไป แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นตลาดหุ้นอื่นๆในโลกก็คงไม่เหมือนอเมริกา เพราะประเทศอื่นส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้มีหุ้นเทคหุ้น AI ที่ยิ่งใหญ่เท่า ไม่ต้องพูดถึงตลาดหุ้นไทยที่เราเป็นเศรษฐกิจเก่า ดังนั้นหุ้นไทยก็คงไม่กระจุกตัว และหุ้นตัวใหญ่ที่สุดก็คงไม่ใหญ่มากเมื่อเทียบกับตลาดจริงไหม ลองมาดูกัน ตลาดหุ้นไทยประมาณสิ้นเดือนตุลาคม 2568 Market Cap ประมาณ 16.8 ล้านล้านบาท หุ้นใหญ่ที่สุด 10 ตัวมีมูลค่าตลาดรวมกันประมาณ 7.8 ล้านล้านบาท คิดแล้วเทียบเท่ากับ 46.3% ซึ่งสูงกว่าตลาด S&P 500 อยู่ที่ 42.2% น่าตกใจใช่ไหมล่ะครับ และหุ้นใหญ่ที่สุดตัวเดียวก็คือหุ้นเดลต้า มี Market Cap 2.73 ล้านล้านบาท หรือเท่ากับ 16.2% เทียบกับหุ้น NVIDIA อยู่ที่ 8.2% งงไหมล่ะครับ ที่ตลาดหุ้นไทยนั้น หุ้นยักษ์ 10 ตัวก็ครอบงำตลาดหุ้นไทย และครอบงำมากกว่าตลาดหุ้นอเมริกาด้วยซ้ำ ลองมาดูตลาดหุ้นเวียดนามที่คนไทยไปลงทุนกันมาก อัตราการครอบงำของหุ้นยักษ์ท็อป 10 ของเวียดนามก็คือหุ้นยักษ์ 10 ตัว มีมูลค่าตลาดรวมกันประมาณ 4 ล้านล้านบาท ขณะที่ตลาดมี Market Cap รวมประมาณ 9.33 ล้านล้านบาท คิดแล้วเท่ากับ 42.6% หุ้นที่ใหญ่ที่สุดก็คือหุ้น VIC หรือ Vingroup มีมูลค่าประมาณ 9.5 แสนล้านบาท คิดเป็น 10.2% ของตลาดทั้งหมด นี่ก็กระจุกตัวสูงกว่า S&P 500 เช่นเดียวกัน แม้จะน้อยกว่าตลาดหุ้นไทย มาดูที่ตลาดหุ้นเกาหลีก็มีหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่จำนวนมาก แม้ว่าจะไม่ใช่ AI มากนัก ยกเว้นหุ้นซัมซุง หุ้นท็อป 10 ของเกาหลี 10 ตัวมี Market Cap รวมกันเท่ากับ 1.05 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่มูลค่าตลาดหุ้นทั้งตลาดเท่ากับ 2.45 ล้านล้านดอลลาร์ ดังนั้น อัตราการกระจุกตัวของหุ้นยักษ์ก็คือ 43% สูงกว่า S&P 500 ที่ 42.2% และหุ้นซัมซุงที่ใหญ่ที่สุดมี Market Cap 4.54 แสนล้านดอลลาร์ หรือเท่ากับ 18.53% ของตลาดหุ้นเกาหลีทั้งหมด ตลาดหุ้นไต้หวันนั้น ถ้าจะพูดไปก็คล้ายๆ ตลาดเกาหลีในแง่ที่มีหุ้นยักษ์ AI ระดับโลกจริงๆ ก็คือหุ้น TSMC ที่มี Market Cap ใหญ่มโหฬารที่ 1.52 ล้านล้านเหรียญทำให้มีสัดส่วนเท่ากับ 76.8% ของตลาดหุ้นทั้งหมด และจึงน่าจะเป็นตลาดหุ้นที่มีอัตราการกระจุกตัวสูงที่สุดในโลกประเทศหนึ่ง ถ้าจะพูดไปก็คือ ตลาดหุ้นไต้หวันนั้นถูกครอบงำสมบูรณ์ด้วยหุ้น 10 ตัว หรือบางทีอาจจะบอกได้ด้วยว่า ถูกครอบงำด้วยหุ้นตัวเดียวก็คือ TSMC ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเป็นตลาดที่น่าสนใจในแง่ที่ว่าเป็นประเทศที่เป็นบริษัทไฮเทคจำนวนมาก แต่มักอยู่ในเทคโนโลยียุคก่อน อย่างเช่น รถยนต์สันดาป เครื่องจักรกลหรืออิเล็กทรอนิกส์รุ่นก่อนๆ หุ้นยักษ์ 10 ตัว ซึ่งนำโดย TOYOTA และหุ้น SoftBank ที่เป็นผู้นำทางด้านการลงทุนในธุรกิจดิจิทัล รวมถึง AI มี Market Cap รวมกัน 1.52 ล้านล้านเหรียญ จากตลาดหุ้นทั้งหมดที่มีมูลค่าตลาดของหุ้น 5.54 ล้านล้านเหรียญ ดังนั้นอัตรากระจุกตัวจึงอยู่ที่ 27.4%ซึ่งถือว่าต่ำกว่าตลาดหุ้นอื่นๆทั้งหมดที่กล่าวมา หุ้น TOYOTA ที่ใหญ่ที่สุดในตลาดก็มี Market Cap เพียง 2.68 แสนล้านเหรียญ หรือเท่ากับ 8.71 ล้านล้านบาท คิดเป็นแค่ 4.84% ของมูลค่ารวมของตลาดหุ้นญี่ปุ่น ดังนั้นสรุปได้ว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นขณะนี้ไม่ได้มีอาการของการเก็งกำไรและการกระจุกตัวของหุ้นใหญ่แต่อย่างใด สุดท้ายก็คือตลาดหุ้นจีนที่นักลงทุนไทยจำนวนไม่น้อยเข้าไปลงทุน ตลาดจีนมีความซับซ้อนในแง่ที่ว่าตลาดหุ้นมีหลายแห่งรวมทั้งตลาดฮ่องกงซึ่งมักจะแยกออกจากจีน และหุ้นที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงที่เป็นหุ้นเทคหรือว่าหุ้นขนาดใหญ่ก็มักจะไปจดทะเบียนในตลาด NASDAQ ด้วย การเปรียบเทียบต่างๆเรื่องของการกระจุกตัวของหุ้นจีน จึงเป็นเรื่องยากและไม่แม่นยำ ผมเองพยายามจะทำและใช้ข้อมูลแบบหยาบๆ เพื่อจะดูว่าตลาดหุ้นจีนนั้นเป็นอย่างไร เมื่อเทียบกับตลาดอื่นๆที่กล่าวมาแล้ว หุ้นท็อป 10 10 ตัวที่ผมเลือกนั้น เริ่มจากตัวที่ใหญ่ที่สุดก็คือหุ้น TENCENT มี Market Cap 5.94 แสนล้านเหรียญ ตามด้วยอาลีบาบาและหุ้นอื่นๆ อย่างเช่น แบงก์ขนาดใหญ่ หุ้นให้บริการโทรศัพท์มือถือ หุ้นปิโตรไชน่า และตบท้ายด้วยหุ้นที่เสี่ยวมี่ที่อยู่อันดับ 10 ผลรวมของ Market Cap เท่ากับ 2.79 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ในขณะที่ตลาดหุ้นนั้นคิดจากตลาดในแผ่นดินใหญ่จีนไม่รวมฮ่องกงมีมูลค่าตลาดที่ประมาณ 11.87 ล้านล้านเหรียญ ทำให้อัตราการกระจุกตัวอยู่ที่ 23.5% น้อยกว่าของตลาดญี่ปุ่นด้วยซ้ำ ขณะที่หุ้นตัวใหญ่อื่นๆก็มีสัดส่วนแค่ 5% ของตลาดหุ้นโดยรวม โดยสรุปแล้วตลาดหุ้นที่เหมือนว่าจะมีหุ้นที่วิ่งขึ้นไปมาก เมื่อเทียบกับหุ้นอื่นๆในตลาดเดียวกันจนทำให้หุ้นเหล่านั้นมีขนาดใหญ่ขึ้นมากมายแบบเหลือเชื่อ และทำให้หุ้นมีการกระจุกตัวสูง ในแง่ที่ว่าหุ้นแค่ 10 ตัวรวมกันมีสัดส่วนหรือมีน้ำหนักสูงมากในตลาด เช่น 40% ขึ้นไปนั้น ตลาดหุ้นไต้หวัน ตลาดหุ้นไทย ตลาดเกาหลี เวียดนาม และอเมริกา ที่มารั้งท้ายไม่ใช่อันดับหนึ่งอย่างที่คิด ส่วนหุ้นที่ไม่มีการกระจุกตัวของหุ้นเลย น่าจะเป็นตลาดญี่ปุ่นกับตลาดหุ้นจีนที่ไม่มีหุ้นที่วิ่งขึ้นรุนแรงต่อเนื่องจนกลายเป็นหุ้นยักษ์ระดับโลก และทำให้หุ้นมีการกระจุกตัวในหุ้นขนาดใหญ่เพียง 10 ตัว ที่จะกำหนดชะตากรรมของตลาดหุ้นทั้งหมด มองอีกด้านหนึ่งก็คือ หุ้นของตลาดที่มีการกระจุกตัวสูง อาจจะเป็นสัญญาณว่าหุ้นยักษ์ 10 ตัวนั้น โดยส่วนใหญ่แล้วราคาอาจจะแพงจัดเป็นฟองสบู่ที่อาจจะแตกได้ในเร็ววัน เพราะราคาขึ้นมาจากการเก็งกำไรในอนาคตของบริษัทที่อิงอยู่กับธุรกิจระดับที่ปฏิวัติโลกที่อาจจะไม่จริง หรือถึงจะจริง แต่บริษัทเหล่านั้นก็อาจจะไม่ได้กำไรมากมายอย่างที่คิด เพราะบริษัทอาจจะพ่ายแพ้ในการแข่งขันที่ยังไม่รู้ว่าใครจะชนะ ดังนั้นจึงเป็นความเสี่ยงสำหรับคนที่เข้าไปลงทุนในหุ้นเหล่านั้น ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตลาดหุ้นโลกถูกครอบงำโดยหุ้นยักษ์ 10 ตัว ในมุมมองของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ ทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไร คอมเมนต์อย่างสุภาพใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ใครไปเล่นหุ้นในตลาดไหนบ้าง เวียดนาม จีน ฮ่องกง สิงคโปร์ หรืออเมริกา ก็เมนได้ค่ะ ส่วนใครที่อยากที่จะสนับสนุนจิมก็กด Super Thanks ให้จิมได้นะคะ วันนี้จิมลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาถึงตอนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ